อีกสักครู่เดี๋ยวพบกับพี่บอลเชิญยิ้มนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย เอาไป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 
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ไม่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเบี้ยเมีย ขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ตายจะเมาให้ตายก็เกรงใจ จะคุยกับแม่มาก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นบ้าต้องนั่งเป็นบ้าน่ารำคาญ ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญก็กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดจะคอยสะกิดละเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนและยิ่งเย็นเมียบนและยิ่งเย็นก็ง่วงนอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณพี่เต้นอะไรบ้างคุณพี่มองหน้าเด็กผมเลยนะ เอ้ยเฮ้ย อากาศร้อนๆเนาะ เฮ้ยเฮ้ย น้องๆคนนี้สุดยอดมากเลยครับโอ้โหใส่เต็มที่มาก ไม่อยากออกมาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญก็กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดแล้วคอยสะกิดละเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพบไปเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งมีบนและยิ่งเย็นมีบนและยิ่งเย็นก็ง่วงนอน
ปรบมือดังๆให้กับน้องนันอนันต์ไมค์ทองคำ ฝากผลงานสักนิดหนึ่งครับน้องนันครับ
โอ้จัดไปหลายเพลงเลยทีเดียว
อ่าฮะ
เป็นไงครับ
ฝาก ครับ จะฝากผลงานก็มีเพลงใหม่นะพี่ด้วย
ฝากติดตามฝากติดตาม
โอเคนะครับ ก็จะฝากช่องทางติดตามนะครับ
ครับ
Facebook ก็ นันอนันต์นะครับผมแล้วก็แฟนเพจก็นันอนันต์อาศัยแต่พนาครับแล้วก็ YouTube ก็
ครับ อ่าฮะ
นันอนันต์ Official ครับผมขอบคุณทุกคนครับ
ครับผม ก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผลงานของน้องกันไว้ด้วย
ครับผม
นะครับยังไงน้องยังไม่รีบกลับเดี๋ยวน้องนั่งพักอยู่ด้านหลัง
ยังครับยัง เดี๋ยวเอาแบบนี้แล้วกันเราให้แม่ๆอยู่ตรงนี้ก่อน
อ่าฮะ
ให้กำลังใจพี่บอลก่อน
ให้กำลังใจพี่บอล
เดี๋ยวเสร็จงานผมก็ถ่ายรูปนะครับเพราะว่าวันนี้ยังไม่ดึกมากเท่าไหร่
อ่า อ่าฮะ
พรุ่งนี้แม่ไม่ได้ไปโรงเรียนไม่เป็นไรครับอยู่ดึกได้
ปกติ
เดี๋ยวพี่บอล
พรุ่งนี้วันเสาร์
รุ่นนี้ยังเรียนกันอยู่เหรอเนี่ย
บางคนก็ยังศึกษากันอยู่
อ๋อเหรอ รุ่นนี้พรุ่งนี้วันเสาร์เรียนพิเศษกันไหมจ๊ะ
เดี๋ยวให้น้องลงไปพัก
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวพอพี่บอลจบค่อยมาถ่ายรูป
ได้
ครับ
ครับผม
โอเคไหม
ก็ใช่ครับอย่างไรก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรีครับขอบคุณพี่แขกนะครับวรสุภาง
ครับ ขอบคุณ ครับ
บอกพี่แขกด้วยว่างานหน้าของพัดลม2
แล้วก็
ตัว
ครับสักสามตัวนะเสีย
ที่สำคัญไม่ได้เลยค่ะขอบคุณน้องบังด้วยมือคีย์บอร์ดเขาด้วย
ขอบคุณครับ
ครับผมน้องบัง
ขอบคุณทุกท่านในเวทีครับผม
เสียงปรบมือกับน้องนันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับผมปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
แม่ๆอย่าเพิ่งรีบกลับกันไปไหนนะครับเดี๋ยวอีกสัก
ขอบคุณ